ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีสายพันธุ์ล่องหนโอมิครอนตัวล่องหน โผล่ขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าราตรีนี้อีกยาวนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ใครยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนต้องไปฉีดวัคซีนรัฐบาลจำเป็นจะต้องรักษาพยาบาลฟรีต่อไปทำไมรักษาก็มีความผิดตามรัฐธรรมนูญ นะครับนั่นคือเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับมีเงินไม่มีเงินต้องหาเงินมารักษาประชาชนเนี่ยนะฮะเพราะมันเขียนระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube และทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า บี เอ ทู กำลังระบาดอย่างหนัก นะครับโดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปแล้วเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเรื่องรัสเซียก็น่าสนใจเหมือนกัน เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะบ้านเรือนอังกฤษนะครับไฟฟ้าดับเกือบ สองแสน หลังนะครับหลังพายุอูชินนะครับพัดถล่มลงมา ชาวอังกฤษเกือบ สองแสน คนยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับหลังจากพายุอูนิชนะครับพัดถล่มบ้าน หนึ่งจุดสี่ หลังนะครับคาเรือนนะครับปรากฏว่า รัฐบาลอังกฤษระบุว่าพายุแอตแลนติก ลูกนี้หอบความเร็วลมหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าสู่อังกฤษ ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตสามรายก่อเกิดความเสียหายขยายเป็นวงกว้างมีรายงานมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกคนในไอซ์แลนด์เบลเยียมแล้วก็เนเธอร์แลนด์ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ สื่อได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับว่ารอคอยสงครามตะวันตกโหมกระพือว่ากำลังจะเกิดขึ้นอยู่มารอมมารอแล้ว นะครับประธานาธิบดียูเครนก็เข้าเยี่ยมทหารที่แนวชายแดนฮะประธานาธิบดีโวโรดิมี เซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะครับได้เดินทางไปแนวหน้าที่โดเนตในภูมิภาค ดอนบัสยูเครนตะวันออกนะครับขณะที่สถานการณ์การเผชิญหน้าระหว่างกองกำลังทหารและกองกำลังติดอาวุธนะครับฝ่ายรัฐบาลยูเครนกับ พวกแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลังอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดเป็นอย่างมากนะครับปรากฏว่าบอริสจอห์นสัน นะครับ ยันเคมรินจะรบใหญ่สุดตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา ปูตินนะซูราเซนสกี้นะครับนั่งห้อง สถานการณ์ดูซ้อมนิวเคลียร์ missile เร็วเหนือเสียงนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันของอังกฤษ นะครับให้ข้อมูลจากมิวนิกคาดรัสเซียจะบุกใหญ่ สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบห้า หรือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับล่าสุดมีทหารสูงสุดถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น นายเกิดขึ้นในขณะที่กองทัพรัสเซีย นะครับ ในวันเสาร์ที่ผ่านมาแสดงแสงยานุภาพทางทหารซ้อมยิงมิสไซล์นิวเคลียร์พิสัย ไกลนะฮะข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ชื่อ อาร์ เอส ยี่สิบสี่ Years นะครับรวมถึงยิงมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกนะครับ เซอร์คอนนะครับจากเรือรบและเครื่องบินทิ้งระเบิด เรียกไร ที ยู เก้าสิบห้า นะครับเข้าร่วมยิงเช่นกันระหว่างผู้นำปูตินและก็ ลูคาเซนโกนะครับเฝ้าดูสถานการณ์ภายใน ทำเนียบเครมลินนะฮะอย่างใจจดใจจ่อนะครับเหตุการณ์ตอนนี้ก็เริ่มดูเหมือนระอุนะฮะกบฏยูเครน ระดมเต็มรูปแบบขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินนั้นซ้อมรบ ผู้นำแบ่งแยกดินแดนยูเครนนะครับตะวันออกเรียกระดมพลในภูมิภาคโดเนตนะครับและลูนัสนะครับอย่างเต็มรูปแบบหลังจากที่มีคำสั่งให้ผู้หญิงและเด็กๆอพยพออกจาก อย่างรัสเซียตอนใต้ท่ามกลางเสียงเตือนจากสหรัฐและก็รัสเซียว่า จะมีการบุกยูเครนแน่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งสหรัฐระบุเช่นนั้นในขณะที่อังกฤษชี้ไต้หวันตกอยู่ในอันตราย หากตะวันตกไม่หนุนยูเครน นะครับนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษได้กล่าวว่าหากกลุ่มชาติตะวันตกไม่สามารถรักษาคำมั่นสัญญาที่จะสนับสนุนเอกราชของยูเครน มันจะส่งผลกระทบทั่วโลกรวมถึงไต้หวันด้วย ทหารของรัสเซียระดมกำลังใกล้ชายแดนยูเครนและทหารประธานาธิบดี วลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียนะครับเปิดฉากซ้อมรบของกองกำลังขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์แต่รัสเซียยังคงปฏิเสธความกังวล ในฝ่ายตะวันตกที่ว่าพวกเขา จะเตรียมการรุกรานยูเครนนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเรื่องของ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ในคราวนี้โอมิครอน บี เอ ทู นะฮะปรากฏว่าเดนมาร์กมีคนเสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นนะครับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับกังวลอย่างมากเฝ้าระวังโอมิครอน บี เอ ทู ฉายาโอมิครอนล่องหนนะครับกำลังพบการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วพบผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับตอนนี้แล้วทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประเทศเลยทีเดียวฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับตัวกลายพันธุ์ตัวนี้ฮะกำลังสร้างความเสียหายนะครับอย่างมากและเป็นตัวกลายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในขณะที่ฮ่องกงเดินหน้าเพิ่มสถานที่กักตัวและโรงพยาบาลสนามสกัดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ฮ่องกง เร่งเพิ่มนะครับสถานที่กักตัวและโรงพยาบาลสนามตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับที่เร่งสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะที่ยูเครนก็ร้องขอให้มีการเจรจากับปูตินนะครับรัสเซียอ้าแขนรับผู้อพยพจากดอนบัส กลุ่มแบ่งแยกดินแดนฮะประกาศอพยพออกจากภูมิภาคดอนบัสอ้างยูเครนเตรียมทำการโจมตีส่วนประธานาธิบดี ยูเครนเรียกร้องการเจรจากับวลาดาเมียร์ปูติน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ชี้เด็กมีปัญหาด้านสุขภาพจิตตอนนี้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับศูนย์ควบคุมโรคและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกาห่วงวิกฤตสุขภาพจิตของเด็กชาวอเมริกันที่มีแนวโน้มเลวร้ายในช่วงระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า อีกเหตุการณ์เป็นภาพสุดช็อกนะครับนาทีพายุ ยูนิสถล่มอังกฤษนะครับพัดแรงขนาดรถพลิกคว่ำเป็นรถบรรทุกเลยทีเดียวนะครับ พายุยูนิสนะครับ กระแสรุนแรงจัดคว่ำรถบรรทุกนะครับ ถลายไปบนถนนเดชะบุญคนขับรอดบุดหวิดนะครับขณะที่อิทธิพลของพายุยูนิสนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้วสี่รายนะครับในอังกฤษต่อมาก็พบเพิ่มเติมอีกหกราย ในขณะที่คู่รักชาวดัชเล่นบทรักโหมรุนแรงจนรถนะปรากฏว่าไหลลงในแม่น้ำ คู่รักในเนเธอร์แลนด์เล่นบทรักในรถจอดริมทะเลสาบ คาดโรมรันรุนแรงนะครับจน ไปโดนเบรกมือทำให้รถไหลลงน้ำเดชะบุญทั้งคู่ออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย นะครับอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพชุดใหม่ นะครับปรากฏว่าเป็นรัสเซียเตรียม เสริมทัพทั่ว ชายแดนประธานาธิบดีโจไบเดนย้ำปูตินมีแผนจะบุกยูเครนอีกรอบหนึ่ง ประธานาธิบดีโจไบเดนย้ำรัสเซียยังมีแผนจะบุกยูเครนขณะที่ภาพชุดใหม่จากดาวเทียม นะครับเผยให้เห็นรัสเซียมีการเสริมทหารรวมทั้งโรงพยาบาลสนามตามแนวพรมแดน ติดกับยูเครน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับวันนี้ก็มีสองสถานการณ์สถานการณ์แรกก็คือมีการอพยพประชาชน นะครับบริเวณพรมแดนของรัสเซียกับยูเครนออกไปนะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์ความตึงเครียดขณะนี้มีโอกาสจะเกิดสงครามไหมทางฝั่งรัสเซียก็ทำการซ้อมรบนะครับในฝั่งของยูเครนก็ นายกรัฐมนตรีก็สร้างขวัญกำลังใจประธานาธิบดีก็ลงเดินทางไปพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับคนยูเครนในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับอังกฤษก็โหมกระพือว่าสงครามจะเกิดขึ้นแน่ ถ้าฝั่งยุโรปแพ้นะครับไต้หวันก็จะมีปัญหาซึ่งเป็นการโหมกระพือความรุนแรง นะครับโดยใช้หลักที่เรียกว่าหลักการต่อต้านข่าวกรองที่เกิดขึ้นในขณะที่โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ล่องหนที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดตอนนี้กำลังเป็นประเด็นหลักเลยล่ะนะครับเพราะปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดไปในหลายประเทศ เจ็ดสิบสี่ ประเทศตอนนี้เผชิญกับสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังไม่เจอนะสำหรับตัวกลายพันธุ์ใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสจะเกิดแผนแพร่ระบาดเกิดขึ้นนั้นมีความเป็นไปได้สูงอย่างมากนะครับและผมเรียนมาโดยตลอดว่าโอกาสที่สิ้นสุดยังราตรีนี้อีกยาว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรียนย้ำนะโควิด สิบเก้า ยังคงอีกยาวนะที่ผ่านมาหมอไทยนะฮะก็กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย นะครับก็มีการประเมินว่า นะครับจะเป็น เขาเรียกว่าโรคประจำถิ่นเป็นโรคหวัดประจำถิ่นจะไม่รักษาฟรี นะครับแล้วก็จะทำให้ไปรักษา เขาเรียกว่าตามบัตรใครมีบัตรประกันสังคมก็ไปทำประกันสังคมใครมีบัตรสามสิบบาทก็ไปทำสามสิบบาทนะครับแต่ไปโรงพยาบาลเอกชนไม่ได้ ตอนนี้ก็ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีฮะก็ออกมายืนยันฮะบอกว่าให้รักษาเหมือนเดิมฟรีเหมือนเดิมนะที่ผมเรียนย้ำว่าเมื่อไหร่ก็ตามรัฐบาลยืนยันปฏิเสธการรักษา จะไปใช้วิธีการ อ้อมไปเป็นการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับจะเป็นการรักษาโดย เรียกว่าโรคประจำถิ่นไป แก้เกี้ยวด้วยวิธีนี้นะครับก็จะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายมากกว่าเดิมและที่สำคัญฮะจะมีความผิดนะครับตามรัฐธรรมนูญด้วย มาตรา สี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งจะส่งผลทำให้ รัฐบาลก็จะมีความผิดตามกฎหมายถ้าไปเดินเกมแบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ยืนยันนะว่าจะใช้วิธีการ รักษาแบบเดิมรูปแบบเดิม นะครับนั่นก็เป็นทางออกอันทางหนึ่งนะผมเรียนก่อนหน้านี้แล้วนะฮะหลังจากสายพันธุ์โอมิครอน ก่อนหน้านี้สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยก่อนจะมาผมก็เรียนแล้วว่าก็มีสายพันธุ์เดลต้าบอกบอกว่าเดลต้ายังไม่จบหรอกนี่มีสายพันธุ์ใหม่ก็มีสายพันธุ์โอมิครอน นะครับพอสายพันธุ์โอมิครอนมาหมอบอกว่าจบแน่นอนผมก็บอกไม่จบหรอกยังมีอีก นะครับจนกว่าสหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้น นะครับเพราะมันเป็นรายได้หลักของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีสายพันธุ์ล่องหนโอมิครอนตัวล่องหน โผล่ขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าราตรีนี้อีกยาวนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ใครยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนต้องไปฉีดวัคซีนรัฐบาลจำเป็นจะต้องรักษาพยาบาลฟรีต่อไปทำไมรักษาก็มีความผิดตามรัฐธรรมนูญ นะครับนั่นคือเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับมีเงินไม่มีเงินต้องหาเงินมารักษาประชาชนเนี่ยนะฮะเพราะมันเขียนระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีฮะแล้วก็ร่างตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วก็ประกาศใช้อย่างเป็นทางการประชาชนลงมติไปแล้วมันหนีไม่พ้นที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบจะปัดปฏิเสธบอกว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะไม่ได้และไม่มีประเทศไหนประสบความสำเร็จฮะ ในเรื่องของโรคประจำถิ่นจนกว่าฝั่งสหภาพยุโรปจะสิ้นสุดเกมนี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้าหนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา